ตอนนี้มีตังค์อยู่ 180
108 เออ 108
อยากได้ไหม 180
เอามาตะ
หนึ่ง สอง เดี๋ยว เดี๋ยว เอา
หนึ่ง
เดี๋ยวพี่นับนั่นแหละก็ เอาเกี้ยวนับไหมที่
หนึ่ง ต่อเดียว สอง สาม
เอา เริ่ม
เริ่มขึ้น
ใครขึ้นมาเอาตังค์ได้ก่อนเอาไปเลย
ต่อเดียว
ขึ้นมา ห้ามยื่นมือ ต้องขึ้นมาให้พ้น ต้องขึ้นมาให้พ้น ห้ามยื่นมือ
ขึ้นมาเนี่ย ขอหยิบตังค์ ขึ้นมาเนี่ย
เอาเร็ว เร็ว เร็ว หนึ่ง หนึ่ง เอาเร็ว เร็ว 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 เอาเร็ว
กันกว้างกันได้
เอาเร็ว
ไม่หยุด ไม่หยุด
ต้องขึ้นมาให้พ้นได้ ก้าพ้นนั้นต้องมาหยิบตังค์ได้ เร็ว เอาเร็ว เร็ว เอาเร็ว เร็ว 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 เร็ว
เดี๋ยวกูแบ่ง
เอาเร็ว ไม่เอา ไม่เอา ให้คนเดียว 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 รีบ รีบ รีบ
โอ้ย กางเกงก็ลุย
รีบขึ้นมาเร็ว เร็ว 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 ไอ้กิม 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 มึงตัดปลื้อไอ้ตัวตั้งเต้า
เต็มแล่นี่
แพ้เพื่อนได้ไง
ไอ้กิม ไอ้กิมเสื้อขาว
ไอ้กิม
ไอ้กิม เสื้อขาว
ยัง
นูก็นูได้แล้ว ไปเลยนู ไปไหนนู
ลงไปเล่นว่า ไปเกี่ยวไป
ได้กี่บาท
โอ้ย
ได้กี่บาท ได้กี่บาท เดี๋ยวตังค์มันอีร้อยนะ เอามาเก็บไว้ดี ไม่มีใครเอาให้ไปเลย
อุบาทว์เลย
ขึ้นมา
น้ำลึก
โอ้ เกรงใจอะไรอะ ตังค์พี่ก็ลุย ไอ้กิม <laughs> เลยหน้าคนแพ้เขาเนี่ย
มันดึงจากกางเกงลุยเลย จัด ยอม ยอม ยอม
ไอ้กิม มึงแพ้นะจ้าป๋า มึงยังดูโคตรแพ้เลยนะ <laughs> เออ
มาเร่งนะเต้นนะ
ไปเลย ไปเลย ไปเลย